กว่าจะเป็นชานพเก้าในวันนี้ทุกคนเราคิดตำรับกันจนหัวฟูหัวแบบแล้ว1 ปีเต็มๆที่เราอะไปศึกษาหาความรู้โอ้โหทุกคนเกี่ยวกับสมุนไพรมาเรียนแบบเพราะว่าครูไม่ได้เรียนหมอโดยตรงแต่หมอดูเรียนตรงนะคะแต่สมุนไพรไม่ได้เป็นหมอเรียนตรงนะคะ ต้องไปเรียนรู้ทุกคนต้องไปเรียนรู้ว่าสมุนไพรตำรับคืออะไรเชิงเดี่ยวคืออะไรแล้วตัวไหนต้านกับตัวไหนตัวไหนที่จะเป็นพิษกันตัวไหนบวกกันตัวไหนที่เป็นหยินหยางกันตัวไหนที่เจอกันแล้วเป็นพิษตัวไหนที่เจอกันแล้วเป็นค่าที่ดี ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคนตอนแรกเราคิดว่าอุ้ยอะไรก็ได้เอามาต้มกินต้มกินโอ้โหทุกคนอย่าชนะเพราะสมุนไพรมีฤทธิ์แรงนะคะเพราะฉะนั้น เขาถึงไม่แนะนำให้เรากินเชิงเดี่ยวใครสนใจติดต่อพี่น้องนพเก้าได้นะคะทุกคนสอบถามได้เลยว่าชานพเก้าเนี่ยกินทำไมกินดูแลอะไรกินแล้วได้ประโยชน์อะไรนะคะแล้วกินเท่าไหร่นานแค่ไหนอะไรลองถามพี่น้องนพเก้าได้เลยนะคะทุกคนแนะนำให้กินช่วงนี้หน้าร้อนแนะนำให้กินเย็นนะคะสำหรับครู2ซองชงได้ขวดขนาดนี้แล้วสามารถชงซ้ำได้อีก1รอบโคตรประหยัด ชงแล้วแช่ไว้ในตู้เย็นเลยดื่มแบบเย็นๆสดชื่นนะคะทุกคนครูจะกินแบบขวดประมาณนี้จริงๆแล้วใส่ขวดใหญ่นั่นแหละแต่อันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นไงว่า น้ำประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ